คือมีคนถามมาว่า Giorno+ ตัวใหม่เนี่ยอ่ามันพัฒนาเครื่องยนต์มาให้แรงกว่า Lead มันแรงกว่าจริงไหม
อืม
แล้วก็เพื่อนๆสายท่องเที่ยว ถามมาว่าสกูตเตอร์คันเล็กๆเงี้ยมันเดินทางไกลเป็นยังไงบ้าง
อืม
เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดูว่า Giorno+ มันจะตอบโจทย์พวกนี้ไหม สิ่งที่สัมผัสได้เลยในเรื่องของสมรรถนะเอาเครื่องยนต์ก่อน
อ่ะครับ
เอาเรื่องความแรง
อืม
ตอบได้เลยว่าแรงกว่าจริงๆ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนิตยสารมอเตอร์ไซค์และอย่างที่เห็นแล้วครับ เราอยู่กับ Honda Giorno+ Plus ทั้งสองคัน แต่บรรยากาศอาจจะงงนิดนึง เพราะว่าปกติเนี่ยหลังจากที่รถเขาเปิดตัวมาเป็นรถสำหรับใช้งานภายในเมืองเป็นอาสกูตเตอร์ที่มีฟังก์ชันค่อนข้างครบ แล้วก็ค่อนข้างแฟชั่นนะครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งโจทย์ เพราะว่าผมคุยกับพี่ปอนมาว่าไงครับพี่ปอน
คือมีคนถามมาว่า Giorno+ ตัวใหม่เนี่ยอ่ามันพัฒนาเครื่องยนต์มาให้แรงกว่า Lead มันแรงกว่าจริงไหม
อืม
แล้วก็เพื่อนๆสายท่องเที่ยว ถามมาว่าสกูตเตอร์คันเล็กๆเงี้ยมันเดินทางไกลเป็นยังไงบ้างเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดูว่า
อืม
Giorno+ มันจะตอบโจทย์พวกนี้ไหม
อ่าใช่ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าบริเวณชานเมือง
อ่า
กรุงเทพมหานคร แล้วก็เดี๋ยวรูทวันนี้เราก็จะไปกันที่
ปลายทางที่จังหวัดปราจีนบุรีเนาะปราจีนบุรีนครราชสีมาประมาณนี้
อ่า อ่าใช่
แต่เดี๋ยวลองไปตามไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง
โอเคครับ ไปกันเลยครับ มาแล้วครับพี่ปอนตรงหน้าเรา อันนี้คือเราออกมาจากที่เมื่อกี้ปั๊มน้ำมันที่ผมบอก
อ่า
ขับออกมาจากในเมืองก็ อันนี้เขาแถวเรียกว่าแถวฉะเชิงเทรา
อ่า
เลยออกมานิดนึง
อ่าหิวข้าว
ก็ หิวซะแล้วมาดูน้ำได้นี่เป็นไง ผมเล่นไปแล้วหมด ก็กินก่อนดีกว่าครับ อันนี้คือร้านก๋วยจั๊บวงเล็บบางค้านะ
อ่ะอันนี้ไม่รู้ใครแนะนำหรือเปล่า
ผมเองอันนี้ผมเคลมเลย
อ่า คือ เคยผ่านมาชิมแล้ว
มารอบครั้งรอบสองรอบ แล้วก็รู้สึกว่าผ่านมาแวะกินอวดเขาได้ไม่อายใคร
อ่า อ่าอ่าทีเด็ดทีเด็ดของที่นี่
ก็เลย ทีเด็ดก็คือก๋วยจั๊บมันจะเป็นน้ำใสอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็มีหมูกรอบ
อ่า
หมูกรอบที่นี่มันจะลีนๆมันจะไม่เหมือนในเมืองสูตรเยาวราชคนละแบบ
อืมอืม
มันจะคือมันเนื้อแล้วก็หนังแยกกันเลย
อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาชิมกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนเดินทางต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงกันที่นี่แล้วเวโรนาทับลานเป็นไงบ้างพี่ปอน
ครับก็จากที่เราออกเดินทางเมื่อเช้าตอนนี้ก็ระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล
อืม
น้ำมันก็หมดไปถังหนึ่ง
กระพริบกระพริบ
ถังถังนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดอ่าครับผม
อยากได้อีก ก็คาดว่าถังหนึ่งจริงๆอ่ะน่าจะได้สักสองร้อยผมว่าได้ได้ถึงแน่ๆเพราะว่าเมื่อกี้พฤติกรรมการขับขี่เป็นยังไงผมนี่ซัดหมดเลยนะก็คือ
อืม ตอนแรกตั้งใจว่าจะยืนพื้น
ล็อกไมค์มาเลย
แปดสิบ เก้าสิบ
อืม
แต่พอช่วงจังหวะที่มันโล่งๆเราก็ไหลมาร้อย ร้อยสิบ
อืม
ก็ได้อยู่ ถนนไอ้ช่วงถนนที่ที่ค่อนข้างขรุขระ
ครับ
ก็ลูดมาได้นะ
อืม
อย่างผมเนี่ยหนัก แปดสิบ
อืม
โช้คตัวนี้ถือว่าเอาอยู่เลยนะ
นิ่งเลย
นี่กำแฮนด์หลวมๆรถไปไปดีโอเคเลย
ผมว่าจังหวะช่วงของผมอ่ะอันหนักกว่าพี่ปอนอยู่แล้วผมประมาณแปดแปดเนี่ยขี่มามันจะมีช่วงบางหลุมอ่ะ
อ่า
ที่เป็นหลุมระนาดคือมันไม่ได้ลึกแต่แม่งต่อเนื่อง
อ่า อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยปกติโดยบางทีรถมันจะแบบแม่งสั่นถึงมือเลยคันนี้ผมว่าแม่งนิ่ง
ครับ อ่า
หนึ่งคืออาจจะเป็นรถใหม่ด้วยใช่แต่ว่าผมว่าพื้นฐานมันก็ย่อมมาจากช่วงล่างที่มัน
อืม อ่าเพราะนี่บอกตรงเลยไม่ไม่ได้เซ็ตอะไรเลย
firm กว่า firm กว่าเดิม no
ส่งมาจากส่งมาจากไทยฮอนด้าผมก็จับมาขี่เลย
ใช่
ลมยางโช้ค standard
เพราะจริงๆเราไม่ได้คาดหวังในเรื่องช่วงล่างในระระหว่างเดินทางมาจากกรุงเทพนะเพราะจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขา
แผงม้า
อยู่แล้วใช่
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าเหมือนเหมือนก็ได้ทดสอบว่าเฮ้ยถ้าออกเดินทางไกลเนี่ยการการใช้การใช้งานทั้งรอบของเรื่องของความเร็ว
อืม
และช่วงล่างมันค่อนข้างไปด้วยกันได้ดี
อืมไอ้ส่วนของเครื่องยนต์
ครับ
ร้อยห้าซีความเร็วปลายระดับร้อยกว่า
อืม
ผมว่าโอเคเพราะจริงๆผมใช้ความเร็วอ่ะเก้าสิบเนี่ยผมก็โอเคแล้ว
อืมอืม
มันเก็บรายละเอียดข้างทางได้นะ
อ่าใช่เหลือพอให้แซง
อ่าถูกต้อง
นิดนึงผมว่าเพราะว่าจริงๆก็รถเมล์เยอะอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโอเค
ครับ อืมอ่ะ ครับไอ้ส่วนฟังก์ชันล่ะครับพี่แม็ก
ฟังก์ชันอันนี้ที่ผมได้ใช้จริงๆเลยนะก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมกดเลย
ไอ
มือถือ
เขาเรียกอะไรนะตัวตัวชาร์จพอร์ต ยู เอส บี
ใช่พอร์ต ยู เอส บี ก็คือมันจะทำงานก็ต่อเมื่อรถเคลื่อนที่คือสตาร์ทเท่านั้นนะไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆเสียบปุ๊บ
อ่าอ่า เสียเสียเฉยไม่ได้
เสียบเนี่ยแล้วเราจะเนี่ยถ้าอย่างไงผมลองให้ดูไม่ติดไม่มีอะไรขึ้น
อ่า
แต่ระยะทางที่ขับมาผมอะเสียบแล้วเก็บไว้อย่างนี้เลยเพราะผมเปิด Google มาตอนแรกอะแบตประมาณแปดสิบ
อ่า
แล้วเนี่ยพอกดดูตอนถึงแม่งเต็มร้อยละเต็มแล้วก็ถือว่านิ่งไปเลยโอเคก็ถือว่าพอใช้ได้
อ่า ครับ อ่า
จะจะหวังพึ่งจริงจังผมว่าไอ้ตรงเนี้ยคงคงไม่ได้
อืม แต่ถ้าสมมุติอย่างอย่างที่ถามเมื่อเช้าเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆที่เป็นนักเดินทาง
ครับ
มันใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช้ได้เลยนะเพราะทุกคนเดี๋ยวนี้เปิด
เออ
Google อยู่แล้วบางคนเปิด
อ่า
Google ใส่หูฟังแล้วเนี่ยผมมาดูในมือถือมาด้วยดูในนาฬิกาอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือว่าใช้ขับไปใช้ไปโอเคเลย
อ่า ได้โอเคส่วนอื่น อย่าง
ส่วน
ที่ก่อนออกเดินทางมาเพื่อนที่ใช้ automatic รุ่นหนึ่งบอกว่าช่องเก็บของใต้เบาะ
อืม
ขี่ไปยาวๆแล้วมีความร้อนสะสมเยอะ
อ่ะใช่มันต้องมีเพราะว่าเครื่องมันอยู่ด้านล่าง
อ่า เครื่องมันอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็คือมีแต่อุ่นๆ โอเคของในกระเป๋าไม่ไม่ไม่ถือว่าร้อน
อ่านี่นี่เลยเห็นเต็มๆเลยมีถุงมือมีกระเป๋าน้ำ
อ่า อ่า
พออุ่นๆแต่ว่า คือเราใช้จริงๆอ่ะผมถาม
ผมผมก็ไม่รู้ว่าไอ้เพื่อนคนนั้นมันสงสัยอะไรคือมันสงสัยว่าใต้เบาะมันร้อนไหม
ใช่ เออเพราะ
เออมันก็อุ่นๆนะเพราะเครื่องมันอยู่นี่
แล้วคนใช้จริงๆอ่ะถ้าขับจริงๆมันคงไม่แบบให้รอให้ร้อนขนาดนั้นอ่ะเราก็ขับแวะจอดอยู่แล้วแต่ว่าถ้าคุยขำๆก็คือถ้าแบบถุงเท้าอับๆมาเงี้ยผมแนะนำใส่เข้าไปเลย
เออ อ่า ใช่ ไป
ขับถึงที่มันเหมือนตู้อบเหมือนตู้อบไปในตัวอันนี้ก็ช่วยได้
เหมือน เหมือนตู้อบ อ่า โอเคก็ถือเป็นข้อดีไป
ข้อดีโห
ส่วนไอ้เครื่องความกว้างขวางก็โอเคอ่ะมันก็
สามสิบลิตร
อ่าก็
เคมเลยอันนี้ก็คือ เก็บใส่ได้สบายถ้าหมวกเต็มใบแพงๆก็ต้องเข้าใจก็มันอาจจะใส่ไม่ได้พวกโชเอะอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่าอ่า
อย่างอื่นก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็เมื่อเช้าย้อนกลับไปนิดนึงตั้งแต่เราเติมน้ำมันมา ในเรื่องของจุดเติมน้ำมันพี่ปอนว่าไงมั่ง
ก็โอเคสะดวก ก็หลอกถามพนักงานที่เติมน้ำมันว่าชอบแบบไหน
อ่า อืม
คือเขาบอกว่าอันนี้มันก็โอเคมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรไม่ต้องก้มไม่ต้องอะไร
อ่าเพราะเวลามาสายมาปุ๊บเขาบอกว่าระยะประมาณนี้
ครับ อ่าแต่ข้อดีสำหรับเราคือเราไม่ต้องลงแล้วเปิดเบาะสำหรับรถที่มันเป็นถังน้ำมันอยู่ใต้เบาะใช่ไหม
อืมสะดวกกว่า
อันนี้ก็ถือว่าสะดวก
แล้วผมชอบมันเท่ตรงมันสไลด์ข้างอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้ผมคุยกับพี่ตากล้องเขานึกว่านี่ตอนเปิดใช่ไหมปุ๊บสไลด์ออกข้าง
อ่า
แล้วกดอีกทีหนึ่งมันจะเลื่อนติด
มันจะ
คือ
manual
manual แต่ว่าปิดต้อง
ปิด manual นะ
manual นะแต่แต่ มันทำให้มองรู้สึกว่าพรีเมียมไงว่าแบบเฮ้ยมันสไลด์ออกได้แม่งน่าจะกดอีกทีแล้วแบบปิดได้แต่มอไซค์ได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วผมว่า
อ่า อืม อ่า โอเคใช่
ก็จริงๆคร่าวๆอ่ะอันนี้ก็คือการใช้งานฟังก์ชันที่ได้ลองมาแล้วก็ลองนั่งขับขี่มานะก็ เหลืออีก part หนึ่งในเรื่องของ performance ที่เราอาจจะใช้ over รถแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเป็นขึ้น
ขึ้นเขา
ที่ไปดูขึ้นเขาและเดี๋ยวเราจะมาสรุปในเรื่องของ
ครับ
อัตราสิ้นเปลืองทั้งหมดนู่นนี่การขับขี่ความพึงพอใจไหมหรือชอบไม่ชอบอย่างไรก็
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน
ครับเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงถึงแล้วจุดหมาย ครับ
อ่ะครับทุกคนตอนนี้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วอากาศอาจจะดูแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงแต่เราก็มาถึงจนได้
ครับผมนี่ตอนนี้ที่เราอยู่คือ
จุดชมกระทิง
ซึ่งไอ้จุดชมกระทิงเนี่ยที่เขาแผงม้าเนี่ยมันก็มีอยู่หลายจุดอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้ให้
ครับ
นะครับซึ่ง location ก็อย่างที่เห็นมุมมองเปิดกว้าง
โอเคเลย
ครับ ไอ้ส่วนทางเข้ามานะครับจากถนนใหญ่ ทางเข้ามันก็จะเป็นลูกรังสลับปูน
อืมแล้วก็
ก็เป็นทางไต่ขึ้นทางชัน
ไต่ขึ้นทางชันขาขึ้นก็เหมือนอย่างที่โจทย์ที่เราคุยกันว่า
อืม
อยากจะพามาดูว่าที่ที่พี่บอลสงสัยในเรื่องของอัตราเร่งในเรื่องของช่วงล่างในรูปแบบของทางที่เป็นออฟโรด
อ่ะ อืม ครับ อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่รถสำหรับออฟโรดแหละใช่แต่ว่าบางครั้งในเรื่องของสมรรถนะที่เขาบอกว่ารุ่นนี้มันดีขึ้นกว่าเดิม
อืม อืมแรงบิดมันเยอะขึ้น
เป็นยังไงครับ
อ่ะก็โอเคก็ติดมือมาตลอด ขึ้นมาได้สบายๆไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรเลยคือทางมันก็ไม่ได้ชันมากแต่ว่าก็ชันในระดับหนึ่งอ่ะแล้วก็ส่วนของลูกรังอะไรต่างๆที่ค่อนข้างขรุขระแต่มันก็ผ่านมาได้
อืม อ่า เห็นว่ามีหลุมใหญ่ๆด้วยบางทีลงมันมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
ใส่มาหมด ครับผม
ก็โอเคนะจริงๆจริงๆค่อนข้างปลื้มเลยไม่รู้จะพูดแบบ
ฮะ ใช่ เอาเป็นว่าเรื่องพละกำลังไม่ต้องไปอวยกันเครื่องยนต์
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี อี เอส พี Plus ขึ้นได้สบาย
อืม
อ่า สำหรับวันนี้นะครับที่ปราจีนยังที่เที่ยวยังไม่หมดที่เราจะไปเดี๋ยว
อีกที่หนึ่ง
เรายังมีอีกที่หนึ่งคือที่ผาเก็บตะวัน
อ่าไฮไลท์เลย
นะฮะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน
ได้ครับ
ครับผมก็อีกระยะทางอีกไม่ไกลเดี๋ยวไปต่อกัน
ถ้างั้น โอเคไปกันเลยครับ เอาครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ถือว่า ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้ว
เสร็จสิ้นภารกิจ
อย่าง อย่างที่พี่ปอนต้องการหายความสงสัยได้ทีว่าทริปนี้มันเป็นยังไง
อ่ะ อ่ะ ครับด้วยระยะทางสองร้อยกว่าโล
กว่าใช่
ป่าสองร้อยกว่าโล สิ่งที่สัมผัสได้เลยในเรื่องของสมรรถนะเอาเครื่องยนต์ก่อน
อ่ะครับ
เอาเรื่องความแรง
อืม
ตอบได้เลยว่าแรงกว่า จริงๆความเร็วปลายที่ผมยืนได้ก็ประมาณสักร้อยนิดๆร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดประมาณนี้
แล้วอย่างในเรื่องช่วงล่างการเดินทางมาทั้งวันแล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าใส่ทุกหลุมกระแทกทุกทุกเนินโอเคช่วงล่างเอาอยู่คือมันไม่ได้ส่งแรงสะท้านขึ้นมาถึงมือแบบจนแบบสะบัดระวิ่งอะไรก็ถือว่าเอาอยู่
ขนาดนั้น มาแล้วพี่ปอนชอบอะไรไม่ชอบอะไรใน Giorno+ คันนี้
เอาที่ชอบเลยสิ่งแรกเลยที่ชอบก็คืออ่าเรื่องดีไซน์อ่ามันก็ตรงสไตล์ของเขาอะ
อืม
ที่ถ่ายทอดมาจากต้นต้นฉบับที่เป็นอิตาเลียนสไตล์ส่วนที่ติดก็คือนิดเดียวเลยคือช่วงขาผมยาว
อืม
เวลานั่งขาจะติดขยับได้มากนัก
ถ้าเกิดมีช่วงระยะวางเท้าให้ได้ดีกว่านี้
อ่ามัน มันจะขยับแล้วก็ สมมุติเราขี่ไม่เมื่อยอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนอิริยาบถได้ถ้าใช้งานในเมืองเนี่ยจบเลยไม่มีปัญหา
โอเคครับมาถึงในเรื่องของราคาทุกคนชอบถามหลังจากรีวิวเสร็จแน่นอนสองรุ่นนี้แตกต่างกันอันนี้จะเป็นในรุ่นของ
อืม
เอ บี เอส นะครับจะเป็น
อืม
หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทในส่วนของอันนี้เป็น ซี บี เอส
ครับ
ราคาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็วันนี้ผมกับพี่ปอนยังไงเดี๋ยวขอลาไปก่อนอย่างน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยในแฟนเพจแล้วก็
โอเค
YouTube ของนิตยสารมอเตอร์ไซค์นะครับและในเรื่องของกังปีออนไลน์เช่นเดียวกันครับเจอกันใหม่ครับทุกคนครับสวัสดีครับ